ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่อง Blazzer นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับคลาส MARTIALIST นะครับ เป็นคลาสใหม่นะที่ขึ้นเข้ามานะครับ เป็นคลาส พระนักบวชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการได้รับเลยนะ มาถึงขั้นตอนในการทำนะครับ อย่างแรกคือเราต้องอัพ stat นะครับ นี่เลย ต้องอัพ damage 65 กับ magic 65 เท่านั้นนะครับ ถึงเราจะทำคลาสได้นะ คือเยอะกว่านี้ไม่ได้ละ เราต้องอัพตามนี้เลย พอเราอัพเสร็จนะครับ ให้เราไปที่หิมะนะ ให้เราลงเรือนะครับ นี่เลย ลงมาทางนี้เลยนะ ให้คุยกับ NPC ตัวใหม่นะครับ เราจะได้ไอเทมชื่อหนึ่งที่ว่าชื่อว่าเต่าไอเต่าอันนี้นะครับ Mastery นะ ให้เรา reset หนึ่งรอบ ให้เราไปสวมใส่นะครับ มันเป็นไอเทมใหม่นะ โอเคนะ ให้เราไปสวมใส่นะครับ แล้วให้เรารอทุกๆ6 นาทีนะครับ ทุกๆ6 นาทีมันจะ มีโอกาส drop นะครับ 5% นะที่จะ drop inner pan นะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมทำการ skip นะ เพื่อไม่ทำให้คลิปเสียเวลานะครับ แต่เราจะทำการ skip นะ
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the
นี่นะทุกคนเราได้ละไอที่ชื่อว่า inner plan นะครับ พอเราได้นะครับ ให้เราไปสวมใส่นะ นี่เลย แล้วเราให้กลับไปที่เดิมนะครับ ที่หิมะนะไปคุยกับ NPC นะ มันจะให้ quest เรามา ปึ๊บลง ให้คุยเลยนะ ให้เรากดไอหัวข้อที่สองนะไอหัวข้อแรกนะ I want to be just like you นะครับ มันจะให้ quest เรามานะปรับตัว 5 นาทีนะ โดยห้ามโดนกิ่งไม้พวกนี้นะครับ โอเค อันนี้คือเรารับแล้วนะ เราต้องรีบทำเลย 5 นาทีนะ ผมว่าก็เยอะอยู่นะ 5 นาที เราก็ค่อยๆไปก็ได้ ปึ๊บ โอเค ให้เราเหยียบแป้นนะ แค่นี้เราจะได้ไอ้เจ้าคาร์ดมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่รีวิว skill แล้วก็ จัด build เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนในการจัด build นะ build ที่ผมจะใช้จะเป็น build ตามนี้เลย เป็น build ของธรรมดานี่แหละ ที่ผมใส่ทุกคลิปเลย อันนี้ได้จากการที่เราฆ่ามอนวอยตรงนั้นนะครับ แล้วอันนี้ได้จากการที่เราฆ่าบอส skill tier 9นะครับ อันนี้ได้จากการที่เราซื้อของจากเกาะลอยฟ้านะ ส่วน skill นะครับผมจะใช้หมัดแล้วก็แช่แข็งนะครับเป็นหลัก แล้วก็เอาน้ำยา damage มาเสริมนะครับ เพื่อให้มันรีด damage ได้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเราไปแล้วก็ stat นะ stat ผมอัพตามนี้เลย สามารถอัพตามได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปตอนที่เรา ลองกับมอน tier 9กับตีบอส tier 10เลยนะครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสาย Martialist นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าคลาสนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ เป็นคลาสใหม่ที่โกงพอควรเลยนะ เพราะว่า passive ติดตัวคือ50% damage boost นะครับ คือถ้าเกิดเราเก็บไอ เสาของมันนะคือมันจะแรงมากเลยนะ แล้วก็ไอ skill อีกอันนึงคือ skill เจ้า ติดตัวอีกอันนึงคือถ้าเกิดเราอัพ damage กับ magic เท่าๆกันนะครับ เช่นไอ้นี่100ใช่ไหมอันนี้100อันนี้ก็100นะครับ มันจะเป็น damage 200%นะ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีแล้วก็โอเคด้วยนะที่มัน ถ้าเกิดใครที่ลองไอเป็นแบบสายแบบนั้นนะสามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้นะเพราะว่าผมคลิปนี้ผมคงไม่ได้ลองอ่ะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ไอ คลิปเกี่ยวกับ Critical Legends นะสำหรับตอนนี้คือ คลาสใหม่ก็มีแค่อันนี้แหละที่มาใหม่เลย แล้วก็ของใหม่นะครับ อันนั้นผมจะไม่ทำนะ แต่ไอ้ตำแหน่งกล่องอาจจะบอกนะครับ มันจะมีกล่องใหม่มา มันจะเป็นไอ้ท่าสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ไอ้ ผมจะรออัปเดตใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ กับคลาสใหม่มา ผมก็จะทำคลิปแบบนี้อีกแหละ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ใกล้จะ 1,000 sub ละ อีก 120 กว่านะครับ ถึงจะ1,000 นะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ ผมจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปแบบนี้อีกนะ แล้วก็พัฒนาด้วยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ เจอกันนะครับ บายครับ อันนี้เป็นคลิปแถมนะครับ ผมจะ พาไปเอากล่องนะ คือให้เราขึ้นเรือสีเหลืองมานะ แล้วให้เราลงมาทางนี้เลย ไปทางตรง ก้อนหินนะ มันจะมีกล่องอยู่ ตรงนี้นะ มันจะชื่อว่า Water God Dance นะครับ ประมาณนี้เลยนะ